หน่อไม้ฝรั่งที่หั่นเรียบร้อย ทำไมหันกล้องไปแบบนี้เพราะว่า อ่าค่อยใช้มีดสับแตงอยู่ค่อย เดี๋ยวสักครู่นะคะ เพราะว่าค่อยไม่อยากโชว์เท่าไหร่ มีดสับแตงนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องคะ เสียงหม้ออ่า หม้อ ผัด หมูยอค่อยแบบเดือดเรียบร้อย นี่เพื่อนๆคะ ใส่ไปโลดกับ ตำแตงแบบแซ่บๆของเราหน่อไม้ฝรั่งนะคะ พอกรุบกริบ หน่อไม้ฝรั่งห่ออ่า กำหนึ่ง อื้อหือ อ่ามะนาว อ่าเมล็ดใหญ่มาก เมล็ดใหญ่ไปไหนเนี่ย แต่ว่าไม่ใส่มะเขือเทศนะคะ เพราะว่า เราเป็นคน มะเขือเทศมันทำให้เราเลี่ยน แม่สมศรีเลี่ยนใส่ได้นะคะ พวกสลัดพวกอะไรแต่ ใส่ได้แต่ต้องเอาเมล็ดของมะเขือเทศออกนะคะ บางทีใส่มา ก็ไม่กินนะคะ มะนาวครึ่งลูก Lemon. I'm making the salad today, the Thai style salad. Okay, everyone. และเดี๋ยว wash your hand ก่อนนะคะ Beetroot. สไตล์ใครสไตล์มัน เพื่อนๆเอ๋ย อยู่กับแม่สมศรีนี่แหละ เดี๋ยว หมูยอค่อยก็ ลวก ขออนุญาตตำก่อนนะ ตำให้มัน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้าแซ่บไหมของเรา ใส่เข้าไป ใส่น้อยแซ่บน้อย แต่แม่สมศรีไม่ใส่ผงนัวนะคะ แต่ว่าใส่รส ใส่ผงปรุงรสแต่ไม่ใส่ผงนัวนะคะ ตำแตง เผ็ดเผ็ดหมูยอ มาเด้อพี่น้องค่ะ ทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ มีหน่อไม้ฝรั่งด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อื้อหือ ใส่พริกแห้งสองเม็ดแล้วก็ พริก พริกสดไปหนึ่งเม็ดใหญ่ๆ โอ้โห เพื่อนๆค่ะ ครั้งแรกที่ใส่หน่อไม้ฝรั่ง ตำแตงแซ่บๆมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน นี่ตำเองตำเองกินเองเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อือหือ เค็มพอดีโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำปลา เพื่อนๆค่ะ แม่สมศรี ไม่ใส่น้ำปลาเพิ่มนะ อือหือสะใจมาก อันนี้ก็จะมี บีทรูท กับผักขมที่เราลวกแล้ว เพื่อนๆหมูยอร้อนอยู่ ยังเอามาใส่ไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะลวกแตงของเรา นี่พี่น้องคะ ตำแตงใส่ กับ หน่อไม้ฝรั่ง มันเข้ากันมากพี่น้อง ยั่วๆลงไปแซ่บๆพี่น้องคะ บีทรูท แล้วก็ผักขม